สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้พบกับ Spaya ต่อนะคะ วันนี้เรายังอยู่ที่เชียงใหม่กันอยู่นะคะ ต่อจาก อี พี ที่แล้วค่ะ วันนี้นะคะเราพักที่ CRoom at Airport กันค่ะ จุดเด่นของที่นี่คือยังไงคะสัญญา
ค่ะ CRoom นะคะ มี location ที่ดีมากๆเลยค่ะ ใกล้สนามบินนะคะ ใกล้เซ็นทรัลแอร์พอร์ต แล้วก็ไปเที่ยวหางดงสะดวกด้วยค่ะ ไม่ว่าจะไปสวนราชพฤกษ์หรือว่าไนท์ซาฟารีนะคะ
ค่ะ โรงแรมวันนี้นะคะ ก็เป็นบรรยากาศแบบอบอุ่น cozy cozy มากๆเลยชอบเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินดูบรรยากาศรอบๆกันนะคะสัญญา
ไปกันค่ะ
ค่ะ
CRoom at Airport บริหารโดยบริษัทไทยฟาเรียลเอสเตทนะคะ โรงแรมนี้ออกแบบมาดีมีพื้นที่กว้างขวางค่ะ มีพื้นที่นั่งเล่น และมีห้องยิมที่มีอุปกรณ์ออกกำลังกายครบครันนะคะ สำหรับคนรักสุขภาพเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีมุมกาแฟ พร้อมบริเวณรับประทานอาหารแบบร่มรื่นค่ะ โอ้โห ห้องน่ารักเหมือนกันนะคะเนี่ย มีตั้งสองเตียงบนเตียงล่างเหมาะกับเราสองคนเลยค่ะ
ใช่เลย โอ้ แล้วตอนนี้วันนี้เนี่ยใครจะนอนเตียงบนเตียงล่างกันเนี่ยฮะ
อืม เดี๋ยวหนูเสียสละนอนบนก็ได้ค่ะ
เสียสละเลยเหรอจ๊ะ <laughs> สัญญาเป็นไงจ๊ะ เอาบรรยากาศข้างบนเป็นไงบ้าง
นุ่มเตียงน่านอนมากเลยค่ะ อากาศดีมาก ข้างล่างเป็นยังไงบ้างคะ
ข้างล่างก็สบายจ้า เพราะว่าที่นอนนุ่มแน่นเลยค่ะ เพราะว่าทั้งเตียงบนเตียงล่างนี่ใช้ที่นอนของ Spaya กันนะจ๊ะ
อ๋อ ทั้ง CRoom เลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะ ทุกห้องเลยค่ะ
งั้นแบบนี้เราไปถามคนที่ใช้งานจริงกันดีไหมคะว่าที่นอนของ Spaya เป็นยังไงบ้าง
เอาเลยจ้า จัดเลยค่ะ
ความรู้สึกของลูกค้าก็คือบอกว่า หลับสบาย อ่าที่นอนไม่ยุบไม่แบบมันมันตึงตลอดที่นอนก็ตึงตลอดไม่ ไม่แข็งไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือก็สั่งมาตั้งนานนะไม่ไม่ไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่ามันก็ไม่ยุบไงคือมันมันดีอะค่ะ
ค่ะ ก็ขอบคุณคุณพี่เขามากเลยนะคะ ที่มาแบ่งปันประสบการณ์การใช้ที่นอน Spaya ให้ฟังกันค่ะ
ค่ะ ใครที่สนใจที่นอนสำหรับงานโรงแรมนะคะ ติดต่อ Spaya ได้เลยนะคะ ตามช่องทางตามนี้เลยค่ะ
ค่ะ แล้วก็อย่าลืมมากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อที่จะรู้ว่าเราจะพาคุณไปไหนในตอนต่อไป ไปเที่ยวโรงแรมอะไรและนอนที่นอนไหนกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ วันนี้เราไปกันก่อนดีกว่าเนาะโอเคค่ะ
ค่ะไปแล้วค่ะ
บ๊ายบายค่ะ